ข้อดีของการมี guideline นะครับ มันจะทำให้คุณครับไม่ต้องเสียเวลานะครับในการเดินทางนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่นก็คือคุณอยากจะไปเชียงใหม่นะครับปุ๊บคุณจะเดินทางด้วยอะไรครับหนึ่งก็คือจักรยานมอเตอร์ไซค์ รถยนต์หรือว่าเครื่องบินนะครับ ซึ่งถ้าคุณนะครับ ก็คือ มี guideline แนะนำที่ดีนะครับ มันก็จะทำให้คุณถึงเป้าหมายได้เร็วนะครับ เช่นอย่างท่าก็คือการฝึกอกนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าแอดมินหญิงนะครับ ก็คือเป้าหมายหลักแอดมินหญิงก็คือในการฝึกอก คุณจะต้องปลดล็อกท่า dip bar เดี่ยวนะครับ single dip นะครับ ซึ่งการวางแผนของแอดมินนะครับแอดมินเอาท่า dip bar เดี่ยวนะครับไปรวมกับการฝึกหัวไหล่มันจะทำให้เสียเวลามากนะครับ เพราะว่าเราต้องเข้าใจนะครับว่ากลุ่มกล้ามเนื้อหลักในท่าที่เราจะต้องฝึกให้ได้ คือท่าอะไรในเป้าหมายเรานะครับ เช่นก็คือเราปลดล็อกท่าเนี่ยครับ เราปลดล็อกท่า dip bar คู่แล้วครับ ดังนั้นเราจะต้อง up ท่า dip bar เดี่ยวให้ได้นะครับ ในเมื่อท่า dip bar คู่เราสามารถถ่วงน้ำหนักได้แล้วนะครับ ซึ่งการที่เอาท่า dip bar เดี่ยวนะครับ ไปใส่รวมกับโปรแกรมการฝึกหัวไหล่มันเป็นอะไรที่ทำให้เสียเวลานะครับ ก็นี่ก็คือข้อดีของการมี guideline นะครับ เมื่อผมก็คือปรับโปรแกรมแล้วก็แนะนำนะครับให้แอดมินครับ เพราะแอดมินเขาคือต้องใช้ร่างกายทดสอบเองเขาถึงจะรู้นะอ๋อมันจริงอย่างที่ผมพูดนะครับ ก็นี่ตอนนี้ก็คือแอดมินกำลังเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับ การออกแบบโปรแกรมการปรับตัวเองก็มีผมให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอะไรหลายๆหลายอย่างนะครับ ที่ผมจะให้คำแนะนำนะครับ ซึ่งการเขียนโปรแกรมให้ตัวเอง มันจะต้องใช้ประสบการณ์จริง ๆ นะครับ ใช้ร่างกายตัวเองทดสอบบวกกับเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อพักยังไง กล้ามเนื้อมัดใหญ่พักยังไง กี่ชั่วโมงยังไงแล้วสามารถถึงมาฝึกได้ แล้วก็การฝึก detail เล็กๆยิบย่อยๆนะครับสำคัญมากๆ แล้วก็ท่าหลักๆอะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะก็คือ ผมจะวิเคราะห์นะครับ ให้เห็นภาพนี้แอดมินเขาเข้าใจนะครับ แล้วก็เขาจะก็คือไปปรับโปรแกรมของตัวเองนะครับ ว่าเออมันจริงอย่างที่ผมพูดไหมมันเสียเวลาไหมซึ่งผมบอกเลยว่าการออกแบบโปรแกรมนะครับ การเขียนโปรแกรมนะครับ มันต้องใช้เวลาเป็นปีๆครับ ผมบอกเลยประสบการณ์ทั้งนั้นเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับแอดมินหญิง